แม่นสูตรได้อีกใส่ฮอดข้าวคั่วบัดนี้
ศูนย์สิบหกยี่สิบศูนย์
สูตรได้ก็
ศูนย์สิบหกยี่สิบศูนย์
โอ้ใส่ฮอดข้าวคั่วบัดนี้แกงฮวกครับ
แก้ข่าวค่ะ ดับกลิ่น
โอ้ยเมนูหยังน้อมื้อนี้
แกงฮวกค่ะ
ตัวนี้แมงนางงำ
แม่งงามกับตัวใหญ่
นี่ฮวก เฮ็ดจั่งใดก่อนลวกก่อนบ่
สิลวกก่อนเพราะว่า เอาลงลวกค่ะบัดนี้ ลวกมันโตบ่ใหญ่ มันบ่เปื่อยดอกฮวกฮวกกบถ้าฮวกอย่างอื่นมันก็ตัวมันสิเปื่อยแหน่
นี่ล้างแล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมแกงแล้วครับ ใส่พริกลงไปครับ
พริกอ่อนๆค่ะ
พริกนี่ พริกอ่อนครับมีกระเทียม หอมครับ แต่มันเดือดซะก่อนครับค่อยปรุงครับ นี่แหละครับที่ขาดบ่ได้ครับ น้ำปลาร้าครับปลาแดกครับปลาแดกบ้านเฮานี่ครับ ตัวนี้ก็ขาดบ่ได้คือกันครับ
แป้งนัว ต้องใส่หลายแหน่
เอ้าบ่ถ่าให้มันเดือดก่อนบ่ปรุงเลยบ่
บ่ปรุงเลยซุม พวกหอมพวกหยังจั่งใส่ทีหลัง อย่ามาเด้อสูตรนี้อย่าเอา สูตรนี้บ่เอา แป้งนัว
รสดีครับ ใส่รสดีเลยผม
นำ
ผักที่ใส่มีหยังนี่ผักหยัง
ส้มมะแบบ
มีหยังแหน่ในนี้
ผักอีเลิศ
ใบอีเลิศนะครับ บักพริก บักพริกอ่อนครับ
อ่อน ใบมะพริก
ตัวนี้ก็ ผักอีตูครับ ใบแมงลักครับ แถวบ้านเอื้อนผักอีตูครับ มีส้มส้มบะแบก
ส้มบอแบก
อืมใส่พริกอ่อนนะครับ ใส่หลอใส่หลอพริกอ่อน ผู้ใดมักเผ็ดๆก็ สดสดตอนน้ำพริกเลยครับ ผักพวกนี้ มันเดือดค่อยใส่นะครับ ให้ ให้มันสุกก่อน ค่อยเอาผักพวกนั้นใส่ แม่นสูตรได้อีกใส่หอนข้าวคั่วมัน
ศูนย์สิบหกยี่สิบศูนย์
สูตรได้ก็
ศูนย์สิบหกยี่สิบศูนย์
โอ้ใส่หอนข้าวคั่วบัดแกงฮวกครับ
แก้ข่าวค่ะ ดับกลิ่น ผักหมาดค่ะ
อ๋อขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่ผักลงไปครับ